หวัดดีตอนเช้าๆค่ะเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้เฮาก็สิพาเพื่อนๆหาเลาะชมต้นไม้ที่เฮาปลูกไว้ว่าเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะไปไปเบิ่งกันเลยจ้ะ ไปดูกันเลย สิพาให้เพื่อนๆเบิ่ง หวัดดีจ้าเพื่อนๆทุกคนมื้อนี้กะเจ๊ตังกะสิพาเพื่อนๆมาชมต้นไม้อีกแล้วค่ะ มื้อนี้เฮาสิมีหยังเดี๋ยวไปเลาะเบิ่งอีกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ จังซี่เนาะค่ะเนาะอากาศเช้าๆแบบนี้เบิ่งแน่ อันนี้ก็ผักส้มโมงค่ะ ผักส้มโมงอันนี้ อันนี้เฮาสิเอาไปใส่ต้ม ต้มปลาต้มหยังนี่แหละค่ะแซ่บๆผักส้มโมงแซ่บๆพี่น้อง ใส่ต้มปลา รสชาติก็มันจะ ส้มๆ อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นบักม่วง สามฤดู โอ้ไปกี่กระปนกระลาบก็ได้ จะจับหมากหรือเปล่าไม่รู้เลยดิ มันสิได้กินมันสิได้กินหมากบุนี่ฮะ มีต้นเชอรี่กำลังจะออกดอก เชอรี่หลังบ้าน อ้าพี่น้องยอดผักขากำลังปงแหมเด็ดไปกินกับตำบักหุ่งกันนะมื้อนี้คือเป็นตาแซ่บแท้ก็มีจัดยอดกำลังงามๆแหมอยู่ใต้ต้นบักนาวนี่ เด็ดยอดผักขาไปกินก่อน โอ้ยกินกับตำบักทั่วเนาะ มือเด็ดเลย ผักขะบ้านเฮานะจ๊ะเนาะปลอดสารพิษ เฮาบ่ได้หดหยังได้นี่ มันก็เกิดขึ้นมาเองของมันค่ะพี่น้อง อากาศดีๆบ้านเฮาหาบ่ได้เด้อพี่น้องป้องปายสุกูสุคนผู้ใดไปอยู่กรุงเทพกะ ก็สิคิดฮอดบ้านเฮานั่นล่ะเนาะค่ะเนาะ คิดฮอดบ้านเฮาก็เออโอ้ย โอ้ย ผักขะ ตำมือข่อยโอ้ย ฟ้าวหลาย ต้องฟ้าวเด็ดเดี๋ยวลูกค้าสิมา โอ้ยสวยงามไหมคะสวยงามไหม นี่น้ำต้นนี้น้ำ งามคัก ต้นยอดอ่อนๆ ไว้น้ำจักหน่อย อ่ะ ผักขะหลายเนาะ บ่ได้เก็บเบิดสุต้นเลยนี่จ้ะ นี่ บ่ได้เก็บเบิดสุต้นดอกเดี๋ยวเบิ่งก่อน ย่างเลาะเบิ่งอีกก่อนจ้ะต้นหนึ่ง เอาแต่ยอดอ่อนมันค่ะ กินกับตำบักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ กินกับตำบักหุ่งแซ่บๆคือสิแซ่บอยู่ดอก ผักขากระปลูกไว้โดนแล้วล่ะค่ะแต่ว่าเพิ่นตัดจำ เลยมันสูงหลาย บ่ได้มาเบิ่งหลังบ้านโดนแล้ว มาแต่ ต้นนี้ก็หลายเด้อค่ะ เอาอีกตื้มกันต้นละนิดละหน่อย ตื้มกันตื้มกันหลายต้น เอาไปตำน้ำพริกกะปิ ลวกกินกับน้ำพริกกะปิก็ได้กินสดๆก็ได้ ผักขา ภาษาผู้ไทยเขาก็เอิ้นว่าผักขา แซ่บๆเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกันนี่ กินกับตำหุ่งก็แซ่บอุ้ยบักนาวข่อย เจ้าคือมาติดดีกระดอกกระเดียแถเบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ เจ้าเป็นดอกเจ้าก็บ่เป็นซื่อๆเนาะเจ้าก็เป็นหมากนำตัวนี่ โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ ข่อยก็สะออนเจ้าอยู่เด้นี่ อืม เจ้าก็มีหมากให้ข่อยเบิ่งอยู่ตัวนี่ โอ้ยบ่เป็นดอกซื่อๆเด้นี่เป็นหมากนำตัวนี่ พี่น้องแตกยอดแล้วพุ่นน่ะ แตกยอด แตกดอกเยอะแยะเลยค่ะ งานนี่ เอาฝุ่นเอาปุ๋ยมาใส่เลยผักไปกินแล้วจ้ามื้อนี้ผักคื่นช่ายที่เราปลูกไว้ มื้อนี้เฮาสิเก็บผักไปกินแล้ว พี่น้องเด็ดผักเนาะค่ะเนาะ ผักเฮาที่เฮาปลูกไว้นี่เฮาก็ต้องเด็ด เด็ดมากินจ้า อย่าปลูกซื่อๆเด้อ ผักปลอดสารพิษเรานี่ให้เด็ดมากินนะเนี่ย เด็ดตลอดจ้ะ วันนี้เฮาเด็ดได้เลย มันก็สิได้ปงยอดปงหยังออกมาใหม่แหมค่ะ ผักเยอะไม่ต้องห่วง งามบ่ค่ะ สวยงาม ได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวจะเอาไปกินกับตำบักทั่วค่ะ แซ่บๆได้แล้วนะคะเนาะ เราก็จะไปกินกับตำบักทั่ว เราก็เด็ดไปแล้วผักคะ ผักคะ แล้วก็ผักคื่นช่าย เสร็จแล้วก็จะ เอ่อ ว่าสิไปเด็ดผักหวานนำบ่เด็ดดอก มื้อนี้คือสิหวานไหมค่ะ ผักหวานมันใหญ่แล้วไหม มันต้นใหญ่แล้ว ยอดมันก็ใหญ่แล้ว เดี๋ยวสิเด็ดผักหวานก่อน หวานเบิ่งแหน่ เอาไว้โดนหลายมันก็ยาวเนาะค่ะเนาะ เนี่ย เอาไว้นานเนี่ยมันยอดมันจะยาวอ่ะ มันกินบ่อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ กำลังแตกยอด ผักหวานการเด็ดผักหวานนี่ต้องให้ลิเอาค่ะวะ มันก็จะแตก ถ้าเราไปเด็ดตรงนี้มัน ถ้าเด็ดตรงนี้มันจะไม่แตก เราก็ต้องลิเอาอย่างนี้ค่ะ
เศรษฐกิจแย่คนแก้ต้องเพื่อไทย อยู่กับเรากระเป๋าตุง
ลิเอาพี่น้อง
คิดมาออกบอกครูต่อย
อุ้ย เบิ่งเนี่ย มันแตก มันแตกยอด เฮาก็ลิเอาค่ะ คอยลิ ลิแบบนี้แหละค่ะ ก็ลิไปเบิ่งแน่เนี่ยมันกำลังแตกยอด ยอดมันหลายแท้ โอ้ย พี่น้องมันก็ดูนี่เด้อ นี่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  ลิเหมือนเดิมค่ะ อยู่ข้างบ้านเฮาก็เก็บกินนี่แหล้ว เฮือนเฮา เฮาบ่ได้ซื้อเนาะ เขาเจ้าก็มาขายอยู่จ้ะ แต่เฮาบ่ได้ซื้อ เฮาบอกว่า เฮามีแล้ว เก็บต้นละนิดละหน่อยก็ได้แล้วจ้ะ ปลูกไปหลายปีเฮาก็มีกินคือเพิ่นแล้วล่ะ เก็บค่ะเก็บ เก็บ เก็บทุกดอก เก็บทุกยอด เก็บทุกยอดนะคะ บ่แม่นเก็บทุกดอก เก็บทุกยอด เราก็ได้ผักหวานแล้วจ้า ผักหวานที่เราเก็บมาได้นะคะ ได้แล้วเรียบร้อยจ้าผักหวาน กำหนึ่งเดี๋ยวจะไปเก็บตืม เดี๋ยวจะไปเก็บเพิ่มให้มันได้เยอะๆ ได้แล้ว เราก็มาเก็บเพิ่ม นี่ผักหวานเฮา อยู่ใกล้ได้พี่น้อง อยู่ใกล้ร้านเสริมสวย ปลูกไว้ข้างบ้านก็ได้กินแล้วไหมคะ เก็บอีกก้อนมานี่ เก็บผักหวานใกล้บ้าน ซ้ำในเฮือนล่ะจ้ะ เก็บอยู่ในเฮือนนี่ล่ะ ปลูกอยู่ในเฮือนก็เก็บอยู่ในเฮือนตัวเนาะ จะไปเก็บซ้ายถ้าบ่เก็บในบ้านเฮา ปลูกเองกินเองจ้าเหมือนเดิม ต้นบ่ใหญ่จ้า แต่ว่าก็ได้กินตลอดไหม กระปงให้เฮากินตลอด นี่นี่นี่ อันนี้กำลังป่งกำลังป่ง กำลังปงไหมคะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บไว้ วันนี้เราจะทำเมนูอะไรก็ไม่รู้ ยังไม่รู้เลย แต่เก็บไว้แล้ว มื้อนี้ก็เก็บผักเรียบร้อยแล้วจ้า นี่มื้อนี้ก็เก็บผักที่เก็บมาค่ะ ก็จะมี วันนี้เก็บผักมาก็จะมีผักหวาน ชะอม คื่ช่าย ก็บ่เก็บมาสองอันเนาะค่ะ เอาแค่นี้ก่อนมื้อนี้ กินแค่นี้ก่อนนะคะ โอ้ย ตกใจเบิดเนาะ พี่น้องข่อย ขับรถมาข่อยเลยตกใจเบิด โอเคค่ะ บ๊ายบาย